เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ตื่นเต้นอ่าแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ
เออ
เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเฮ้ยต้องไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่อีกตั้งเก้าปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะงอมมากแล้วนะทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วอะค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า
เอง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออถูกใจพ่อที่สุดค่ะค่ะ
แต่แม่ขอเวลาทำใจ
ใช่ ก็แต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะก็อีกแปดเก้าปีนู่นอะไรเงี้ย
เออ
ค่ะ
ทำไมพี่ชมถึงเผื่อเวลาไว้ทำใจยี่สิบปีเลยอะฮะ
ยาวครับ
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เร็วมากเพราะนี่เขาก็จะหกขวบแล้วเร็วๆเนี้ยใช่ไหมคะรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้วก็
เออ
คือถ้าที่เป็นที่นั่นเขาจะรับตอนสิบสามอะไรเงี้ยก็ก็แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยอืมอย่าดับไฟสิ
ค่ะ ทำยังไงนะ
อย่าอย่าแกอย่า
เออแล้วตอนแล้วพอน้องๆไป ยังไงฮะเป็นไกด์เองเลยตรงนี้เป็นอะไรตรงนั้นเป็นอะไร
ก็จริงๆคือเหมือนเราไปทำความรู้จักมากกว่าแล้วก็ไปดูเขายังไม่ได้รับเรานะคะ
ค่ะ
อ่าก็เขาก็ ไปดูว่า เอ้ยมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมคะก็ถ้าถ้าเราต้องไปอยู่มันต้อง ทำยังไงบ้างการสอบเขาต้องเตรียมตัวยังไง อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามันเอ่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วออกมาได้แค่ไหนเสาร์อาทิตย์ออกมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปไปเรียนรู้ไว้ก็เอาไว้พิจารณาด้วยว่าแม่ไหวไหม
<laughs>
เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยเขาก็ตื่นเต้นอ่าแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเฮ้ยต้องไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่เขาก็จะมีแบบลังเลนิดนึงอะไรเงี้ย
เอง เดี๋ยวนิดนึงเหรอฮะ
ใช่ ก็ด้วยแล้วก็มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันพูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกลูกผู้ชายอ่ะอืมค่ะ
อย่างเกณฑ์การรับของเขาเป็นยังไงครับพี่ชมต้องสอบเข้าโรงเรียนหรือยัง
ใช่มันก็จะมีก็มีสอบด้วยค่ะ แล้วก็มันก็จะมีพวก ratio ว่าเอ้ยเด็กเอเชียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีวิชา สอบจากทางนี้ไป แล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ที่นู่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าต้องต้องเข้าจริงๆต้องเตรียมน้องๆยังไงบ้างอะชม
ก็ เตรียมยังไงคือคือจริงๆเขาเขาก็บอก guideline มาเหมือนกันนะคะว่าเอ้ยถ้าพูดถึงในเชิงวิชาการอะไรเงี้ยอ่ะมันก็จะมีสอบประเภทไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมี guideline มาว่าเออมันต้องมีวิชาไหนบ้างซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าลูกเราเก่งหรือว่าอ่อนวิชาไหนเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนยังอยู่อนุบาลอ่ะเออก็เดี๋ยวถึงตรงนั้นก็ดูกันอีกทีนึงแล้วก็ สอบติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
แต่ที่ที่ไปดูนี่คือโรงเรียนเดียวหรือว่าไปไปหลายๆที่ที่ไป survey มา
เออจริงๆไปไปแค่ไปแค่ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
หมายมั่นปั้นมือว่า จะต้องอยู่ที่นี่เลยอย่างนั้น
ก็จริงๆยังมีเวลาตัดสินใจอีกหลายปีอะค่ะก็เพียงแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้ๆลอนดอนแล้วเราก็แบบเหมือนเหมือนมีคนแนะนำพาไปดูได้อะไรเงี้ยก็ก็ไปทำการบ้านไว้ก็เก็บแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ในหลายปีนี้คือต้องเตรียมตัวเรื่องครอบครัวด้วยแบบว่าจะย้ายไปอยู่ที่โน่นดีหรือว่าจะยังไงดี
เออ
เอ
อะไรเงี้ย
อก็ ก็ถ้าสมมติว่าไปจริงๆใช่ไหมคะ เราก็คงต้องคิดเออก็อาจจะไม่ได้มูฟไปเลยอะแต่ว่าไปไปมาๆอะไรเงี้ย
ไปเลย ไปไปกับกลับ เพราะมันมีข่าวว่าเหมือนแบบพี่ชมอาจจะแบบเบรกงานแล้วแบบย้ายไปอยู่นู่นเลย
แล้วครอบครัวงานครอบครัวย้ายไปอยู่โน่นเลย
อีกตั้งเก้าปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ
อ้าวโอ้ยไม่
อ๋อก็คือวางแผนไว้อยู่
เออ
จริง
แล้ว
ฮะ
ไม่จริง
งอมมากแล้วนะ
คุณแม่จะหมายถึงละครเลยเหรอคะหรือยังไงพี่ชม
อะไรนะคะ อยู่ตรงนั้นก็หมุนตัวได้
อ่าคอนเทนต์
อันนี้คือคิดไว้จริงๆเหรอเหมือนว่าเตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกในแปดเก้าปี
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะอืม
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคต
ก็มีดูบ้างมีดูบ้าง
งานในวงการอะพี่ชมค่อยๆเฟดเคลียร์เคลียร์ไปหรือยังไงที่เราวางแผนไว้ในการ
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้ดีกว่าใครจะไปรู้
ช้อยเดียวเลยไหมคะพี่ชมเรื่องโรงเรียน
อ๋อ จริงๆก็ยัง ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะก็ดูไว้หลายก็มีในใจหลายๆที่
ไปน้องเกลก็จะ
ต้องไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาโตเกลก็จะแบบว่าอยู่แค่ประมาณปสองปสามอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าประมาณเนี้ยเออก็เกลก็จะแปดขวบอ่ะเออ
อ่า แต่ว่าการวางแผนของเราคือปีต่อปีอะไรประมาณนี้
ก็ยังก็ยังยังยังมึนอยู่ว่าจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
เดือนที่โน่นด้วย
ก็อาจจะเด็กไป
อ่า
ก็อาจจะต้องเป็น feel ไปไปมามาก่อน
แต่เพราะ พ่อค่อนข้างชัดเจน
คือเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่ง
พี่ชมเราไม่มีโอกาสว่าแบบส่งน้องไปอยู่นู่นแล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วแค่ไปเยี่ยมอย่างนี้ก็ได้เลยพี่ชม
ก็อาจจะ ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ออกก็อาจจะตรงนู้นสองเดือนตรงนี้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคตค่ะ ใช่ฟุ้งซ่าน เรียกว่าฟุ้งซ่าน
ไม่เจอ
ละครคงไม่มีแต่ว่าหนังเดี๋ยวมีตอนเดือนมิถุนาค่ะใช่
อ่าเป็นภาพยนตร์
เป็นหนังของค่ายไหนอะไรยังไงปีนี้จะพลิกบทบาทยังไงครับ
หนัง ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
เออ
เป็นเป็นของ เอ็ม สามสิบเก้า จริงๆเป็นของ เอ็ม สามสิบเก้า ใช่ใช่
อ๋อ
มีติดต่อมาบ้างไหมคะพี่ชม
ไม่มีใครกล้าติดต่อแล้วตอนเนี้ยไม่
แฟนๆก็มีความคิดถึง
ไม่หรอกก็ คือไม่ไหวจริงๆเพราะว่าเวลามีคนถามเราก็จะบอกเลยว่าเราเรา ไม่สามารถแบบหกเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่
เพราะว่าอาชีพตอนนี้คือความเป็นแม่แล้ว
ใช่